ถ้าครูเนี่ยบอกว่ารวยได้คือรวยได้ กล้าวัดไหม NLP มันมาเพื่อให้เราวัดใจตัวเอง มันไม่ได้มาวัดใจครูคนเดียวแต่ NLP มันวัดใจทุกคน อย่ามาบอกว่า รวยไม่ได้ เพราะคุณยังไม่ใช้มัน อย่าบอกว่าคุณมีไม่ได้ถ้าคุณยังไม่ใช้มัน อย่าบอกว่าคุณไม่เก่งถ้าคุณไม่แสดงศักยภาพ ถ้าวันนี้คุณตัดสินตัวเอง คุณอย่าไปเรียนอย่าไปหาทางรอดที่ไหน วันนี้คุณ กำลังท้อใช่ไหม คุณกำลังเป็นคนในอดีตของครูค่ะ ที่ครูอะค่ะ ผ่านมันมาแล้วไง ครูอยากให้สิ่งที่ครูทำอะค่ะ มันทิ้งไว้บนโลกใบนี้มันเป็นประโยชน์อะค่ะ ครูเคยคิด ว่าชีวิตมันคือเงิน เงินเงินเงินแล้วก็เงินเราถึงจะรอดรอดรอดเพราะทุกสิ่งจริงกับเบลบนโลกใบนี้มันใช้เงิน ครูเคยคิดแบบนั้น แต่พอวันที่ครูก้าวเข้ามาจริงๆอะ ครูถึงได้รู้ว่า เงินมันไปพร้อมกับความรัก ทุกคนคะ เมื่อก่อนถ้าใครพูดแบบนี้ครูจะบอกว่าโลกสวย แต่มันไม่ใช่เลย มันไม่ใช่โลกสวยเลย แต่มันคือความจริง ครูให้ความรักกับทุกคน ครูเป็นคนชัดเจน ให้ความรักให้พลัง ขายของไปแล้วก็ออกมาช่วยขาย ไม่ทิ้งใครพยายามหาวิธีการช่วยให้คนตัวเล็กโตได้ให้คนตัวใหญ่ไปต่อได้ ในวันที่ครูคิดว่าครูจะส่งความรักในรูปแบบนี้ แน่นอนค่ะยิ่งครูส่งความรักให้พวกคุณมากเท่าไหร่คุณมีความสุขในความรักที่คุณได้รับ คุณทำความรักนั้นไปต่อยอดเงินค่ะ ไปขายของดีไปขายของได้ไปขายของช่องทางนี้ช่องทางโน้น คุณหาวิธีที่ครูสอนมาดูดเงิน มาใช้ NLP สามีเปย์ถูกรางวัลที่2ถูกรางวัลที่1ในแบรนด์ก็มีแล้วถูกรางวัลที่2ก็มีแล้วถูก29งวดก็มีแล้ว แล้วยังไงคะ ความรัก ก็จะตีกลับเรามา ทุกรูปแบบเลย รูปแบบของการสร้าง connection รูปแบบของการสร้างรายได้หลายช่องทางเพราะมันเกิดความอิ่มเอิบความสุข ขายอะไรก็ขายได้ผลิตอะไรมาก็ไม่เคยพอขาย เกลี้ยงตับเกลี้ยงตับตามปากเลยนี่ไงคะทุกคนคุ้มไหมกับการที่เราเดินด้วยความรัก เดินด้วยความรักเดินด้วยเงิน เราจะไม่โกหกกันว่าเดินด้วยเงินอย่างเดียวถ้าคุณเดินด้วยเงินแล้วคุณไม่มีความรักคุณไปไม่รอดไม่มีใครรอดสักราย นี่คือเรื่องจริงค่ะ